สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับก็อยู่ที่สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้านะหลายคนอาจจะยังไม่ตื่นก็เรียกได้ว่าคลิปนี้นะครับผมมาช่วยเขาเปิดสถานีเลยก็ว่าได้ <laughs> นะก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูรถไฟแล้วก็ชมบรรยากาศยามเช้าที่สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่คลิปนี้ก็ตามคำขอของเพื่อน เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะที่ขอมาอยากเห็นรถไฟรอบเช้านะครับที่สถานีวงเวียนใหญ่นะนี่ตอนนี้ยังไม่มีผู้โดยสารเลยนะสำหรับรถไฟเที่ยวแรกนะครับที่จะออกจากสถานีวงเวียนใหญ่เนี่ย ไปมหาชัยก็จะเป็นเที่ยวตีห้าครึ่งนะ อันนี้ดูบรรยากาศเงียบมาก อย่างนี้นะครับช่องจำหน่ายตั๋วก็ยังไม่เปิดนะครับผม เนี่ยเที่ยวแรกตีห้าครึ่ง นี่นะครับบรรยากาศบริเวณชานชาลานะครับก็จะมีร้านอาหารต่างๆเนี่ยนะก็อยู่ตลอดแนว นะตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่นะแต่ร้านต่างๆเนี่ยก็เริ่มทยอยที่จะเปิดร้าน นะฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะมีเซเว่น นะสำหรับสถานีรถไฟวงเวียนใหญ่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของนะเส้นทางรถไฟสายแม่กลองนะก็จะมีสองช่วงนะวงเวียนใหญ่มหาชัยกับช่วงบ้านแหลมแม่กลอง ตอนนี้รถไฟเที่ยวแรกก็กำลังจะเข้าสถานีวงเวียนใหญ่นะเป็นขบวน สี่สามศูนย์สอง ซึ่งขบวนนี้ก็จะออกจากมหาชัยเนี่ยตีสี่ครึ่ง แล้วก็มาถึงวงเวียนใหญ่นะครับตีห้ายี่สิบสี่นาที
โปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี วงเวียนใหญ่ เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดา เลขที่ สี่ สาม ศูนย์ สอง ต้นทางจากสถานี มหาชัย ปลายทางสถานี วงเวียนใหญ่ ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอรับโดยสารได้ในชานชาลาที่หนึ่ง ขอบคุณค่ะ
Attention please. The arriving train is an ordinary train number four three oh two from Mahachai to Wongwian Yai. Passengers are traveling on this train. Please kindly board on platform number one. Thank you.
โปรดทราบ ที่นี่สถานี วงเวียนใหญ่ ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทย คงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
และสำหรับ รถไฟเที่ยวแรกนะครับที่ออกจากวงเวียนใหญ่ก็จะเป็นขบวน สี่สามศูนย์สาม วงเวียนใหญ่มหาชัยนะตามที่ผมบอกไว้นะครับออกตีห้าครึ่ง แล้วก็ได้รถดีเซลราง เอ็น เค เอฟ หนึ่งสองหกศูนย์ เป็นคันนำ สถานีให้สัญญาณปล่อยขบวนรถแล้วนะครับ อ่านี่นะครับคลิปนี้เราก็มาชมรถไฟกันตั้งแต่นะเที่ยวแรกเลยนะครับตีห้าครึ่งเลย <laughs> ชมกันแต่เช้า
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่
มาชมขบวนต่อไปนะครับผมเป็นขบวนสี่สามหนึ่งศูนย์
วงเวียนใหญ่ เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาเลขที่ สี่ สาม หนึ่ง ศูนย์ ต้นทางจากสถานีมหาชัยปลายทางสถานีวงเวียนใหญ่ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอรับโดยสารได้ในชานชาลาที่หนึ่งขอบคุณค่ะ
Attention please. The arriving train is the ordinary train number four three one oh from Mahachai to Wongwian Yai. Passengers are traveling on this train.
สำหรับขบวน สี่สามหนึ่งศูนย์ นะครับก็ออกจากมหาชัยเนี่ยตีห้ายี่สิบแล้วก็มาถึงสถานีวงเวียนใหญ่หกโมงสิบเจ็ดนาที แต่ตอนนี้ฟ้าเริ่มสางนะ สำหรับขบวน สี่สามหนึ่งศูนย์ นะครับเมื่อถึงวงเวียนใหญ่ก็จะเป็นขบวน สี่สามหนึ่งหนึ่ง ต่อนะออกเวลา หกโมงยี่สิบห้า นาทีนะ ตอนนี้ขบวน สี่สามหนึ่งหนึ่ง นะครับก็ออกจากสถานีวงเวียนใหญ่ ตามเวลานะครับ หกโมงยี่สิบห้า นาที นะก็ผ่านตลาดนะครับบริเวณ นะด้านทิศใต้สถานีนะอย่างสวยงาม เนี่ยบรรยากาศเวลาหกโมงครึ่งนะครับตอนนี้สถานีก็เริ่มนะคึกคักนะไปด้วยผู้คนต่างๆ นะบริเวณฝั่งทิศใต้ของสถานีนะครับก็จะเป็นตลาดนะซึ่งตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มคึกคักไปด้วยนะพ่อค้าแม่ค้านะ แล้วก็ผู้คนบางส่วนที่มาจับจ่ายในช่วงเช้า ทางฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นถนนเลียบทางรถไฟที่สามารถไปตลาดพลูได้นะก็จะมีซอยริมทางรถไฟต่างๆเนี่ยอยู่ตลอดแนว บริเวณชานชาลานะครับก็จะมีร้านต่างๆเนี่ยที่อยู่ตลอดแนวนะก็มีร้านโจ๊กนะครับนะกะหรี่ปั๊บแล้วก็อาจจะมีพวกข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ อันนี้นะครับเครื่องดื่มก็มีนะชาตันหยง แล้วก็ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นพวกนะกับข้าวนะครับผมกับข้าวข้าวแกงอะไรพวกนี้นะ อันนี้นะครับริมถนนก็มีนะร้านต่างๆนะก็เรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศที่คึกคักนะครับผม นี่นะครับก็มีร้านชาอินทนินด้วยนะ เนี่ยป้ายสถานีนะครับก็เป็นป้ายไม้ที่ดูคลาสสิก ส่วนบริเวณฝั่งทิศเหนือของสถานีนะครับก็จะเป็นถนนสมเด็จพระเจ้าตากสิน อันนี้บรรยากาศยามเช้านะรถก็ค่อนข้างที่จะติด ฝั่งตรงข้ามก็เป็นตลาดวงเวียนใหญ่ แล้วก็ทางนี้นะครับก็จะไปพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่วงเวียนใหญ่นะ ช่วงนี้ก็มีการก่อสร้างนะครับเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนลาดบุรณะนะครับผม
Kindly board on Platform number one. Thank you.
ขบวนสี่ สี่สามสองศูนย์นะครับจากมหาชัยมาวงเวียนใหญ่ ขบวนนี้ออกมหาชัยนะครับตีห้าห้าสิบห้าแล้วก็ถึงวงเวียนใหญ่นะหกโมงห้าสิบสี่นาที นำโดย เอ็น เค เอฟ หนึ่งสองศูนย์แปด โหสุดยอดนะครับคันนำหนึ่งสองศูนย์แปดส่วนคันท้ายหนึ่งสองศูนย์เจ็ดนะพี่น้องเลย
โปรดทราบที่นี่สถานี วงเวียนใหญ่ ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทย คงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
Attention please. Welcome to Wongwian Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates for choosing our services and looks forward to serving you again. Thank you.
สำหรับขบวน สี่สามสองหนึ่ง นะครับก็จะออกสถานีวงเวียนใหญ่เนี่ย เจ็ดโมงตรง นี่นะครับก็มีประมาณสี่ตู้นะในหนึ่งริ้วขบวน นะออกสถานีวงเวียนใหญ่ไปอย่างสวยงามผ่านตลาดสดนะครับผมตลาด ขบวนสี่สามสองหนึ่งนะวงเวียนใหญ่มหาชัย ขบวนต่อไปนะครับก็จะเป็นขบวนสี่สามสี่ศูนย์ มหาชัย วงเวียนใหญ่ซึ่งออกจากมหาชัยนะครับ หกโมงยี่สิบห้านะแล้วก็มาถึงวงเวียนใหญ่เจ็ดโมงยี่สิบเก้านาที นะก็มาชมในมุมสวยๆนะด้านหน้านี้เป็นต้นไม้นะครับ นะมาดูมุมใหม่ๆกันบ้าง นี่นะครับก็ผ่านตลาดนะแล้วก็เข้าสถานีวงเวียนใหญ่ซึ่งอยู่ด้านหน้า แต่เดี๋ยวก็จะเป็นขบวนสี่สามสี่หนึ่งต่อไปนะ
โปรดทราบที่นี่สถานี วงเวียนใหญ่ ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอบ
สำหรับขบวนสี่สามสี่หนึ่งนะครับวงเวียนใหญ่มหาชัยก็จะออกจากสถานีวงเวียนใหญ่ เจ็ดโมงสี่สิบนาที แล้วก็เหลือเวลาอีกประมาณสองนาทีนะที่รถจะออก พอขอรอก็เปิดหวีดแล้วนะครับ รถเคลื่อนตัวออกจากสถานีวงเวียนใหญ่ เนี่ยคันท้ายนะครับเป็น เอ็น เค เอฟ หนึ่งสองห้าห้า แล้วก็ผ่านตลาดไปนะครับตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มคึกคักขึ้นเรื่อยๆนะเพราะว่าเป็นช่วงเวลาเดินทางนะออกทำงานของผู้คน
มหาชัย ปลายทางสถานี
สำหรับขบวนสุดท้ายนะครับมาชมขบวน สี่สามศูนย์สี่ มหาชัย วงเวียนใหญ่ นะก็จะมาถึงสถานีวงเวียนใหญ่นะครับ เจ็ดโมงห้าสิบแปดนาที
Attention please. The arriving train is the ordinary train number four three oh four from Mahachai to
โอ้สั้นๆนะครับสามตู้เองขบวนนี้ <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอร่ำลากันด้วยนะขบวน สี่สามศูนย์สี่ นะครับที่สถานีวงเวียนใหญ่นะก็เป็นภาพที่สวยงามนะจัดมาให้ตามคำขอของ เอฟ ซี นะครับผมที่สถานีวงเวียนใหญ่กับรถไฟในช่วงเช้า นี่นะครับในช่วงนี้ผู้คนก็เริ่มเดินทางมามากขึ้นเรื่อยๆสำหรับขบวน สี่สามศูนย์ห้า นะครับก็จะออกจากสถานีวงเวียนใหญ่เนี่ย แปดโมงสามสิบห้านาทีนะผมคงไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำงานก่อนนะก็จบแค่นี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมด้วยแล้วกลับมาพบกันใหม่กับผมจ่าบอลคนรักรถไฟ สวัสดีครับ